โอเคครับ ทีนี้พอ เราลงลวดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราคือต้อง test ground ก่อนนะครับ ว่าที่ลงไปมันลง ground หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะ test ผ่านแรมนะครับ100 วัตต์นะครับ test ก่อนครับ โอเค ground to ground นะครับโอเคแล้วก็มานี่รูดตามนี่เลยนะครับ รูดตามคอยที่เราลงไปนะครับ ว่ามัน มีไฟติดเพราะถ้าไฟติดแบบนี้ลงกาวใช้ไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ได้เวลาลองว่าที่เราลงไปถูกหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราอันนี้ครับ test ตรงหัวคอมนะครับ สมมุติว่าไฟมันไม่ติดตลอดแบบนี้ไม่ได้นะครับ แปลว่าเราลงผิดนะครับ ถ้าเราลงไปตรงนี้ติด ตรงนี้ติดแต่ตรงนี้ไม่ติดพอมาตรงนี้ไม่ติดนะครับ ยกตัวอย่างนะสมมติเราตรงนี้ติดปุ๊บพอมาท่านต่อไปไม่ติดเนี้ย เราสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ ว่าเราลงผิดนะครับ ถ้าลงถูกนะครับ ไม่ต้องเช็ค growler ก็ได้เราเช็คแบบนี้ก่อนนะครับ ว่ามันถูกหรือเปล่าถ้าเราเอาไฟเนี่ยครับ รอบๆแบบนี้มันต้องติดหมดทุกซี่นะครับ ถ้าติดบ้างไม่ติดบ้างแปลว่าเราลงผิดใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้โอเคนะครับ